ปัญหาพัดลมเคสเสียงดังนะครับ ก็คือเกิดจากตัวพัดลมเนี่ย ติดกับตัวเคสแล้วถูกแนบติดกัน แล้วแรงสั่นสะเทือนตรงเนี้ยมันจะส่งไปยังตัวเหล็กนะครับ แล้วมันก็จะสั่น ซึ่ง พัดลม ID Cooling เนี่ยได้มียางรองมาระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันไม่พอ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้สิ่งนี้ โฟมทั่วไปนี่แหละครับ ติดกาว แล้วก็ลองคั่นระหว่าง ตัวเคสกับตัวพัดลม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าได้ผลหรือไม่ ครับนี่ก็จากที่ ใช้เอาโฟมรองนะครับ ตัวเสียงก็ลดลง จะเหลือแต่เพียงเสียงที่ เป็นการ หมุนของตัวใบพัด ของพัดลมนะครับ แล้วปกติเนี่ยเคสตัวเนี้ย ตัวฐานเนี่ย ก็จะ ติดกับ ตัวพื้นโต๊ะโดยที่ไม่มีอะไรมารองนะครับ เป็นพลาสติก ก็เอาโฟมตัวนี้มาใช้ในการรองด้วย ก็ช่วยลด ตัวแรงสั่นสะเทือนจากตัวเคสเนี่ยที่สั่นลงมาบนโต๊ะในระดับหนึ่ง เพราะว่าฮาร์ดดิสก์หมุน ก็ค่อนข้างที่จะ แรงอยู่ครับ อยู่ข้างใต้ตัวนี้ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับ เพราะว่าเวลาที่ผมเล่นเนี่ยมันจะใกล้กับมือตรงนี้ ถ้าโต๊ะสั่นมันก็จะสั่นมาถึงมือด้วยนะครับ อุณหภูมิก็เย็นๆตามสภาพอากาศช่วงนี้นะครับ ก็ ไปลองทำดูกันได้นะครับ ถ้าใครประสบปัญหาเคสบาง และพัดลมเนี่ยเวลายึดติดกับเคสสั่นมากเกินไปนะครับผม จนทำให้เกิดเสียงดัง ของตัวเคสที่เกิดการสั่นนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ